ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมหมอภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันสำหรับดวงรายปักษ์ประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคม หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกุมนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีกุมอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีกุมในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างเราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยยังโคจรตกในเรือนของสหัชชะซึ่งก็แปลความหมายว่าในช่วงระยะเวลานี้ตัวของคุณเองอาจจะต้องชีพจรลงเท้าหมายความว่าจะต้องมีเกณฑ์เดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นหรือจะต้องไปพบใครบางคนแต่ต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มในสังคมต่างๆซึ่งสิ่งเนี้ยมันเป็นมาตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ใช่เพิ่งมาเป็นในช่วงนี้นะครับก็เป็นมาตั้งแต่ปีที่แล้วและยังเป็นอยู่ไปจนถึงกลางเดือนตุลาคมนั่นคือสิ่งที่มันจะต้องเป็นแบบนี้เรื่อยๆนะครับแต่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าการที่คุณไปอยู่ใน สังคมไปตกกับเพื่อนไปอยู่กับคนหมู่มากอาจจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดีเช่นปัญหาความคิดไม่ลงรอยปัญหาความขัดแย้งกันปัญหาความเบื่อหน่ายมีแต่คนที่นินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องนั่นคือสิ่งที่อาจจะมีโอกาสที่จะเจอได้เพราะดูในจังหวะสองแล้วคนรอบข้างก็เป็นอริกับเราถือว่าไม่ได้ให้คุณหรือให้ประโยชน์สำหรับตัวของเราสักเท่าไหร่ฉะนั้นการที่คุณเข้าไปอยู่อยู่ได้ครับเพียงแต่ว่าอย่าไปซีเรียสหรืออย่าไปจริงจังอะไรเยอะแยะมากมายเพราะอาจจะทำให้คุณกังวลใจหรือว่ามีปัญหา ทำให้คุณต้องเครียดเพิ่มมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่ไม่ค่อยจะดีนะและสิ่งสำคัญก็คือยังมีดาวเสาร์มาทับในลัคนาราศีกุมของคุณด้วยการที่ดาวเสาร์ทับเนี่ยมันก็เหมือนมีแรงกดทับในปัญหาร้อยพันปัญหาเลยทีเดียวที่มันจะมีเข้ามาหาคุณในระยะเวลาที่ดาวเสาร์ทับลัคนาของคุณสองปีกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อการเงินการงานความรักสุขภาพสังคมคนรอบข้างมันก็จะมีปัญหาแบบเนี้ยสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดระยะเวลาสองปีกว่าฉะนั้นคนที่เกิดในราศีกุมตอนนี้ก็ต้องพยายาม เอ่อเขาเรียกวางแผนการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตเรื่องไหนไม่จำเป็นก็ต้องตัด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 ทิ้งไปนะครับเอามาเป็นสาระเอามาเป็นเรื่องราวทุกอย่างเดี๋ยวจะเครียดตายเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวอังคารนะครับแล้วดาวอังคารตอนนี้ก็ยังตกเรือนเสียเรือนอริอยู่นั่นแปลความหมายว่าถ้าคุณทำงานอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคุณไม่ค่อย happy และเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วไม่ใช่เพิ่งมาเป็นนะครับเพราะดาวการงานของคุณตกอริแสดงว่าทำงานแล้วไม่ happy ทำงานแล้วเกิดปัญหาทำงานแล้วไม่ถึง target ตามเป้านะครับไม่ว่าจะอยู่ในส่วนไหนขององค์กรนะครับไม่ว่าจะส่วนฝ่ายขาย การทำงานใน ห้องทำงานทำงานนอกห้องทำงานหรือ outdoor เนี่ยตอนนี้มันอาจจะเกิดความเครียดปัญหาเยอะงานไม่เสร็จงานทำแล้วโดน complain นะครับมีปัญหาต้องการต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลานั่นคือปัญหาที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ถ้าคุณทำธุรกิจอิสระหรือทำงานส่วนตัวเช่นทำมาค้าขายงานของคุณตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผลลัพธ์ไม่ดีขายไม่ได้ขายได้น้อยกว่าที่คิด ฉะนั้นปัญหาเนี้ยมันยังอยู่จนถึงสิ้นเดือนนี้ครับฉะนั้นถ้าใครที่ยังทำงานหรือทำธุรกิจทำมาค้าขายอยู่ก็ต้องพยายามประคองประคองไปให้ได้ก่อนพ้นสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ไปแล้วดวงการงานของคุณจะเริ่มเดินเป็นปกติแล้วนั่นคือทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานั้นๆอาจจะดีขึ้นกว่าในปัจจุบันนี้ก็ได้ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจนะครับดาวการงานของคุณเสียค่อนข้างจะนานอยู่พอสมควรอย่างน้อยร่วมสองเดือนเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสก็ยังทับดาวราหูหรือดาวประจำตัวของคุณและที่สำคัญดาวการเงินได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคความเป็นราชาโชคก็ต้องบอกก่อนว่าหาเงินได้ นะครับหาเงินได้เวลาขาดขาดหาได้แต่เวลาได้มาแล้วนี่สิมันต้องมาวางแผนกันว่าพอได้มาแล้วมันรักษาทรัพย์ตรงนั้นไว้ไม่ได้เพราะมันมีเหตุหรือมีเรื่องที่จะต้องจ่ายไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายให้กับคนในครอบครัวภาระหนี้สิน คนนู้นคนนี้ลำบากต้องช่วยเหลืออย่างน้อยคนอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเราที่มันอยู่ไกลตัวเรามากเกินไปเนี่ยก็ต้องดูความเหมาะสมจะช่วยไม่ช่วยก็ต้องดูเป็นคนๆไปไม่ใช่ว่าจะต้องช่วยเหลือกันทุกคนที่ร้องขอผมว่ามันจะเกิดปัญหาตามมาทำให้กระทบมาถึงตัวคุณเหมือนเอาปัญหาของคนอื่นมาแบกใส่บ่านั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำและอยากจะเตือนไว้ว่าไม่ควรให้ใครจะหยิบยืมโดยเด็ดขาดถ้าให้ใครหยิบยืมเงินทองเดี๋ยวเวลาคุณช็อตคุณมีปัญหาจะไปขอความช่วยเหลือจากคนที่เราเคยช่วยอาจจะไม่ได้นั่นคือสิ่งที่จะต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าตำแหน่งการเงินของคุณตอนนี้มันไปตกในเรือนสหัชชะหมายความว่าอาจจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นๆคนรอบข้างทั้งหลายแหละที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เอ่อหรือคนที่เอ่ออยู่ในที่ทำงานประมาณนี้ก็ต้องดูความเหมาะสมจะช่วยไม่ช่วยยังไงก็อย่าให้กระทบกับ บัตเจ็ตหรือเงินในกระเป๋าของคุณนะครับถ้ากระทบแล้วเดี๋ยวจะเกิดปัญหาลามเป็นหางว่าวเลยทีเดียวมันก็คงไม่ใช่เรื่องดีสำหรับตัวของคุณสักเท่าไหร่แต่ถ้า ช่วงนี้การันตีว่าหาได้แต่เก็บไม่ค่อยได้เท่านั้นเองนะครับเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวอาทิตย์นะครับแต่ดาวอาทิตย์ตอนนี้มันไม่ได้เดินเสียในเรือนชะตาของคุณก็ไปตกในเรือนปุตตะตอนนี้ถ้าคุณมีคู่มีแฟนอารมณ์ของคู่ของแฟนเนี่ยก็จะ inner กับเรื่องของลูกเรื่องของบริวารถ้าคุณไม่มีลูกก็เป็นเรื่องของบริวารแต่ถ้ามีลิงบริวารแฟนคุณตอนนี้ก็อาจจะทำงานใกล้ชิดหรือมีงานทำใหม่ๆก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณก็คงไม่ได้เสียหายอะไรหรอกนะครับเพราะว่าอยู่ในเรือนชะตาที่ดีอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นตอนนี้ก็คือแค่ ประคับประคองความสัมพันธ์ไปให้ได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเพราะดาวความรักยังไม่ได้เสียแต่ใครมีคู่ตอนนี้คู่ของคุณอาจจะเซนซิทีฟง่ายกว่าตัวของคุณนะครับคุณอาจจะใจร้อนหน่อยแต่คู่ชีวิตของคุณหรือแฟนของคุณเนี่ยอาจจะเซนซิทีฟง่ายเช่นอาจจะคิดมากเวลามีเรื่องมีราวมากระทบเรื่องนั้นจะเป็นทั้งเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีแฟนคุณก็จะซีเรียสแล้วก็วิตกกังวลล่วงหน้าไปก่อนทั้งๆที่ปัญหาจะยังมาไม่ถึงฉะนั้นคุณก็ต้องพยายามปลอบพยายาม ให้กำลังใจพยายามที่จะ motivate ไม่ให้คิดมากไม่ให้กังวลมากนะครับเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้แต่โดยรวมแล้วความสัมพันธ์ระหว่างตัวของคุณกับคู่ชีวิตของคุณเดือนนี้นะครับยังไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าเดือนอื่นๆก็ไม่แน่นะครับแต่ถ้าเป็นคนโสดล่ะ กำลังจะเปิดใจกับใครสักคนหรือกำลังจะมองหาใครสักคนที่จะมาเป็นคู่เป็นแฟนไม่แน่ครับอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เพราะในเรื่องของความรักของคุณมีดาวพระเกตเล็งลัคนาอะไรที่ไม่คาดคิดคาดหวังอาจจะมีโอกาสได้ถ้าคุณโฟกัสไปที่เรื่องนี้ก็ไม่แน่ครับโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่เดินเข้ามาในชีวิตหรือได้พบปะแล้วรู้สึกว่าเออคนนี้ถูกสเปคไม่แน่ครับการพัฒนาความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะพัฒนาได้อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างตำแหน่งโชคลาภพอจะเอื้อมถึงครับเพราะว่าตำแหน่งโชคลาภก็ทับดาวประจำตัวของคุณก็ลองเสี่ยงโชคดูนะครับซื้อ หวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไม่ต้องซื้อเยอะแยะมากมายนะครับซื้อพอหอมปากหอมคอถ้าคนมันจะถูกซื้อใบเดียวสองใบมันก็ถูกฉะนั้นโอกาสที่คุณจะถูกรางวัลก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับเรื่องสุขภาพเรื่องเจ็บป่วยก็คงจะไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับสำหรับตัวของคุณนะยังโอเคอยู่แต่ถ้าเป็นญาติผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่อันนี้มีโอกาสครับเพราะว่าตำแหน่งของท่านตกเรือนอริในดวงเราแสดงว่าโอกาสที่พวกท่านเหล่านั้นจะมีเคราะห์มีเรื่องเจ็บเรื่องป่วยหรือมีโอกาสที่จะเจออุบัติเหตุต่างๆนั่นคือสิ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้สำหรับตัวของคุณไม่น่าเป็นปัญหาอะไรแต่ถ้าจะเป็นปัญหาก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกนะครับปวดขาปวดเข่าปวดเอวปวดบ่าปวดหลังเท่านั้นแต่ก็ไม่มีเรื่องรุนแรงแต่ประการใดฉะนั้นคลิปนี้น่าจะครบถ้วนทุกรายละเอียดท่านใดอยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบเจาะลึกทุกรายละเอียดติดต่อได้ที่หน้าปกรับรองว่าคำทำนายละเอียดชัดเจนและก็แม่นยำด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีในระดับมืออาชีพนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะให้กำลังใจอย่าลืมนะครับกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เยอะๆด้วยนะครับจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้กับท่านผู้ชมนะครับและพบกันใหม่ในคราวต่อไปสวัสดีครับ